สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ และในวันนี้นะคะกองทัพบกได้จัดพิธีวันทหารราบ และพิธีเทิดเกียรตินายทหารชั้นนายพลเหล่าทหารราบประจำปี 2566 ที่จะเกษียณอายุราชการ โดยรองผู้บัญชาการทหารบก รักษาราชการผู้บัญชาการทหารบก ได้กล่าวชื่นชมทหารราบ ที่ตลอดการรับราชการ ได้ตั้งใจปฏิบัติภารกิจทั้งปวงอย่างเต็มกำลังความสามารถนำชื่อเสียงและเกียรติภูมิ มาสู่เหล่าทหารราบอย่างสมเกียรติค่ะ ที่ศูนย์การทหารราบค่ายธนรัฐจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กองทัพบกได้จัดพิธีวันทหารราบ และพิธีเทิดเกียรตินายทหารชั้นนายพลเหล่าทหารราบ ประจำปี 2566 โดยก่อนเริ่มพิธีพลเอกสิทธิพรมุสิกสินรองปลัดกระทรวงกลาโหม รับการตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ และเป็นประธานวางพวงมาลา ณ อนุสาวรีย์จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์โดยมีพลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบก รักษาราชการผู้บัญชาการทหารบก และนายทหารชั้นนายพลเข้าร่วม จากนั้นรองปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในพิธีสวนสนามเทิดเกียรตินายทหารชั้นนายพลเหล่าราบ ประจำปี 2566 โดยขึ้นยานยนต์ตรวจพลสวนสนาม จากนั้นขึ้นแท่นรับการเคารพจากกองกำลังสวนสนามผสม 4 กองพัน ประกอบด้วยกองพันสวนสนาม กองพันวิ่งสวนสนาม และกองพันสวนสนามยานยนต์ โดยมีนายทหารชั้นนายพลที่เกษียณอายุราชการร่วมเป็นเกียรติในพิธี โอกาสนี้ศูนย์การทหารราบได้จัดงานวันทหารราบ โดยพลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบก รักษาราชการผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานประกอบพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บรรดาทหารราบ ต่อด้วยพิธีเทิดเกียรตินายทหารชั้นนายพลเหล่าราบที่เกษียณอายุราชการและลาออกจากราชการจำนวน 98 นาย โดยรองผู้บัญชาการทหารบก รักษาราชการผู้บัญชาการทหารบก ได้มอบของที่ระลึกให้กับนายทหารชั้นนายพลทุกนาย และสัญลักษณ์ทหารราบ เชิดชูเกียรติให้แก่กำลังพลเหล่าราบ ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปี 2566 จำนวน 22 นาย และกล่าวแสดงมุทิตาจิต และสดุดีนายทหารชั้นนายพลเหล่าทหารราบ ที่อำลาชีวิตราชการ ซึ่งนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทหารราบเปรียบเสมือนราชินีแห่งการรบ เป็นเหล่ากำลังรบหลักของกองทัพ เข้าปฏิบัติการรบระยะประชิดอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยว พร้อมที่จะสละชีพในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อพิทักษ์เอกราชอธิปไตย และรักษาความสงบเรียบร้อยของชาติ รวมทั้งการพิทักษ์ปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยความจงรักภักดี นายทหารทุกนายได้แสดงให้เห็นถึงการเป็นทหารของชาติและประชาชน ได้แสดงออกถึงความเข้มแข็งซื่อสัตย์สุจริตมุ่งมั่น ตั้งใจในการปฏิบัติภารกิจทั้งปวงอย่างเต็มกำลังความสามารถ ซึ่งเกียรติประวัติและผลงานที่ได้ร่วมกันสร้างไว้
ความเจริญก้าวหน้า ให้แก่กองทัพบกและประเทศชาติตลอดระยะเวลารับราชการ ที่พร้อมปฏิบัติภารกิจ เพื่อพิทักษ์ปกป้องสถาบันหลักของชาติ และคุ้มครองประชาชน ซึ่งได้ทำหน้าที่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ สมเกียรติและศักดิ์ศรีของราชินีแห่งสนามรบ ที่จะจารึกไว้เป็นแบบอย่างให้ทหารราบรุ่นหลัง ได้สืบสานเจริญรอยตามวิถีการเป็นทหารของชาติและประชาชน ที่พร้อมเสียสละอุทิศตนเพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้กับกองทัพ สังคมส่วนรวมและประเทศชาติ ให้มีความมั่นคงยั่งยืนสืบต่อไป
ด้านรองปลัดกระทรวงกลาโหมได้กล่าวคำอำลาชีวิตรับราชการ โดยพร้อมที่จะเสียสละตน รับใช้กองทัพและประเทศชาติในทุกโอกาส ตลอดจนจะนำประสบการณ์ที่สะสมมาตลอดชีวิตรับราชการ สนับสนุนการดำเนินงานของกองทัพด้วยความเต็มใจ ทั้งนี้วันที่ 24 กันยายนของทุกปี นับเป็นวันทหารราบ โดยยึดเอาเหตุการณ์สำคัญในวันที่ 24 กันยายน รศ. 111 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2435 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานธงชัยเฉลิมพลให้แก่เหล่าทหารราบเป็นเหล่าแรกจำนวน 5 กองพัน ด้วยเหตุนี้พลเอกอาทิตย์กำลังเอก ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น จึงให้นโยบายว่าพิธีเทิดเกียรตินายทหารชั้นนายพลเหล่าทหารราบในวันนี้ ถือเป็นวันทหารราบ ส่วนที่กรมพลาธิการทหารบกจังหวัดนนทบุรีพลเอกปราโมทศรีสวัสดิ์ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทย เป็นประธานพิธีอำลาชีวิตราชการข้าราชการเหล่าทหารพลาธิการและลูกจ้างประจำ โดยมีพลโทจักริดวิริยะบูรณ์เจ้ากรมพลาธิการทหารบก และข้าราชการกรมพลาธิการทหารบกให้การต้อนรับ โดยในปีนี้มีผู้ที่เกษียณอายุราชการทั้งหมด 91 นาย ขณะที่พลเอกปราโมทศรีสวัสดิ์ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทย และพลโทจักริดวิริยะบูรณ์เจ้ากรมพลาธิการทหารบกเกษียณราชการในปีนี้ด้วยเช่นกัน ก่อนพิธีได้มีการสักการะพระพุทธธรรมพลาธิการ ณ ศาสนสถาน และสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นมีการมอบของที่ระลึกและโล่ประกาศเกียรติคุณ พร้อมทั้งทำพิธีสวนสนามเทิดเกียรติ เพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้เกษียณอายุราชการ โอกาสนี้พลโทจักริดวิริยะบูรณ์เจ้ากรมพลาธิการทหารบกกล่าวว่า ตลอดระยะเวลารับราชการของทุกท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการที่ผ่านมา เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน กรมพลาธิการทหารบกและเหล่าทหารพลาธิการอย่างแท้จริง พร้อมทั้งมีความเสียสละมุ่งมั่น ที่จะทำให้กองทัพมีความเจริญก้าวหน้า สามารถทำหน้าที่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อกองทัพอันควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับกำลังพลเสมอมา คุณผู้ชมคะหน่วยทหารหลายหน่วยได้จัดพิธีรับส่งหน้าที่และพิธีสวนสนามเพื่อเทิดเกียรติทหารที่จะเกษียณอายุราชการประจำปี 2566 ค่ะ พลตรีอำนวยเติมเกาะผู้อำนวยการโรงพยาบาลอนันทมหิดลกรมแพทย์ทหารบกเป็นประธานพิธีสวนสนามเชิดชูเกียรติในโอกาสอำลาชีวิตราชการของเหล่ากำลังพลสายแพทย์ในสังกัดหน่วยขึ้นตรงโรงพยาบาลอนันทมหิดลกรมแพทย์ทหารบกประจำปี 2566 โดยจัดให้มีกำลังพลเดินเท้าสวนสนามจำนวน1กองร้อยและกองร้อยยานยนต์สวนสนามจำนวน1กองร้อยเพื่อเป็นการยกย่องและเทิดเกียรติให้แก่กำลังพลสายแพทย์ที่ปฏิบัติราชการจนครบวาระเกษียณอายุราชการรวมถึงผู้ขอลาออกจากราชการก่อนกำหนดรวมจำนวน 36 นายณสนามกองพันนักเรียนใน 10 กรมนักเรียนโรงเรียนเสนารักษ์กรมแพทย์ทหารบกซึ่งในจำนวนนี้รวมถึงพลตรีอำนวยเติมเกาะผู้อำนวยการโรงพยาบาลอนันทมหิดลที่จะเกษียณอายุราชการรวมอยู่ด้วย โอกาสเดียวกันนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอนันทมหิดลเป็นประธานในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่นายทหารชั้นสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวนตลอดจนลูกจ้างที่จะครบกำหนดเกษียณอายุราชการและผู้ที่ขอลาออกจากราชการก่อนกำหนดประจำปี 2566 พร้อมทั้งเป็นผู้แทนกำลังพลสายแพทย์ที่อำลาชีวิตราชการกล่าวอำลาชีวิตราชการทหารซึ่งในพิธีดังกล่าวพลตรีชูสิทธิ์ศรีอุทโยภาสรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกได้เป็นผู้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณและของที่ระลึกให้แก่พลตรีอำนวยเติมเกาะในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการในครั้งนี้พร้อมกล่าวสดุดีให้กับผู้อำลาชีวิตราชการเพื่อแสดงความยินดีและขอบคุณจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นในฐานะผู้ที่เสียสละทุ่มเททั้งกำลังกายและกำลังสติปัญญาทำคุณประโยชน์ให้แก่โรงพยาบาลตลอดชีวิตรับราชการ
กองทัพบกขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคทรัพย์ และร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองทัพบก ประจำปี 2566 ณ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ในวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14 นาฬิกา เพื่อสมทบทุนในการบูรณปฏิสังขรณ์และก่อสร้างเมรุแห่งใหม่ของวัด ภายในงานมีบริการตัดผม ตรวจสุขภาพ และตรวจรักษาฟัน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถร่วมบริจาคได้ที่ ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด เลขที่บัญชี 046 241 4186 ชื่อบัญชี กฐินพระราชทานกองทัพบก หรือบริจาคได้ณบริเวณพิธี
กองทัพบกสาธารณรัฐเกาหลีได้มอบบ้านพักใหม่ให้กับอดีตทหารผ่านศึกชาวไทยที่ได้ไปร่วมรบในสงครามเกาหลีที่มีภูมิลำเนาที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ พันเอกสุรพงษ์ยอดอินรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 เป็นผู้แทนพลตรีวรพินิจขันธุปัตย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์และหัวหน้าสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตขอนแก่นให้การต้อนรับพลตรีแทนำโกเจ้ากรมกำลังพลกองทัพบกสาธารณรัฐเกาหลีพันเอกคิมคยองยอนผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสาธารณรัฐ ขออภัยค่ะสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยผู้แทนมูลนิธิสารังบัตรและคณะนายทหารกองทัพบกสาธารณรัฐเกาหลีในพิธีมอบบ้านพักหลังใหม่ที่ได้ดำเนินการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างกว่า 1,800,000 บาทให้กับพลทหารทวีจันทราบุตรอดีตทหารผ่านศึกสงครามเกาหลีอายุ 91 ปีบ้านเลขที่ 139 หมู่ 14 บ้านหนองไผ่ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นสำหรับโครงการสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านให้ทหารผ่านศึกจัดขึ้นโดยกองทัพบกสาธารณรัฐเกาหลีร่วมกับมูลนิธิสารังบัตรเพื่อแสดงความขอบคุณในความเสียสละและอุทิศตนของทหารผ่านศึกที่ได้ร่วมรบในสงครามเกาหลีและเนื่องในโอกาสครบรอบ 65 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสาธารณรัฐเกาหลีและครบรอบ 70 ปีการลงนามข้อตกลงหยุดยิงทางด้านพลทหารทวีจันทราบุตรกล่าวว่าได้เจอทหารเกาหลีแล้วทำให้นึกถึงเพื่อนร่วมรบในสมัยสงครามเกาหลีแม้เวลาจะล่วงเลยไปกว่า 70 ปีแล้วแต่ก็ยังไม่ลืมกันยังเดินทางไกลเพื่อมาพบกันรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณคณะเจ้ากรมกำลังพลกองทัพบกสาธารณรัฐเกาหลีที่ได้สร้างและมอบบ้านพักให้ครั้งนี้สำหรับพลทหารทวีจันทราบุตรอายุ 91 ปีทหารผ่านศึกสงครามเกาหลีผลัดที่ 1 เดินทางไปปฏิบัติภารกิจเมื่อ 24 มิถุนายน 2493 โดยกองกำลังเกาหลีเหนือได้เปิดสมรภูมิรบเกาหลีใต้ซึ่งไทยเป็นประเทศแรกที่ตอบรับคำขอขององค์การสหประชาชาติเข้าร่วมกองกำลังชาติพันธมิตรทั้งสิ้น 22 ประเทศจนกระทั่งสงครามยุติลงด้วยการเจรจากองกำลังชาติพันธมิตรได้รับชัยชนะซึ่งกองทัพทหารไทยได้รับการยกย่องและให้สมญานามว่ากองพันพยัคฆ์น้อยหรือ Little Tiger หมายถึงนักรบร่างเล็กที่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บที่แหลมคมและหัวใจที่ห้าวหาญซึ่งสงครามในครั้งนั้นประเทศไทยได้ส่งทหารเข้าร่วมรบกว่า 6,200 นายนับเป็นความยิ่งใหญ่ของทหารไทยที่มีความเสียสละและช่วยเหลือมิตรประเทศและได้รับการเชิดชูเกียรติอย่างสูงยิ่ง ทางด้านพลตรีแทนำโกเจ้ากรมกำลังพลกองทัพบกสาธารณรัฐเกาหลีกล่าวว่าประเทศไทยและเกาหลีมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดซึ่งทางกองทัพบกเกาหลีรำลึกถึงกำลังทหารไทยที่ได้เข้าไปร่วมรบสร้างความสงบสุขในประเทศกองทัพบกสาธารณรัฐเกาหลีรำลึกถึงความเสียสละและอุทิศตนของทหารผ่านศึกไทยที่ได้ร่วมรบในสงครามเกาหลีและเนื่องในโอกาสครบรอบ 65 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสาธารณรัฐเกาหลีและครบรอบ 70 ปีทางกองทัพบกเกาหลีจึงได้จัดกิจกรรมสร้างบ้านพักให้กับทหารผ่านศึกจากประเทศไทย 3 แห่งประกอบด้วยที่จังหวัดนนทบุรีพระนครศรีอยุธยาและบ้านพักพลทหารทวีจันทราบุตรอดีตทหารผ่านศึกชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะ คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะไกลแค่ไหนแต่ความห่วงใยจากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 38 ก็เดินทางไปถึงนะคะโดยได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้พิการยากไร้และกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดน่านค่ะ พลตรีคณิศรอาสมะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 38 พร้อมด้วยจิตอาสา 904 เจ้าหน้าที่พยาบาลโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ร่วมกับนายกอบต.น้ำมวบอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านรวมทั้งอสม.และผู้นำชุมชนลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้พิการยากไร้กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลน้ำมวบมอบของอุปโภคบริโภคผักปลอดภัยในโครงการทหารพันดีน่านเครื่องนุ่งห่มและกล่องยาสามัญประจำบ้านจำนวน 4 รายประกอบด้วยนางหนูเมืองมูลอายุ 68 ปีเป็นผู้พิการทางการมองเห็นอาศัยเพียงลำพังมีน้องสาวอยู่บ้านติดกันเป็นผู้ดูแลนางผายน้อยตุ้ยอายุ 89 ปีพิการทางการได้ยินอาศัยอยู่ลำพังคนเดียวนางสาวหนูอินทหงอายุ 62 ปีมีโรคประจำตัวเป็นลมชักพิการทางด้านสติปัญญาไม่มีครอบครัวดูแลและนายเสิร์ชจามิกรดลอายุ 70 ปีผู้พิการทางการเคลื่อนไหวอาศัยอยู่ลำพัง2คนตายายการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นกิจกรรมดูแลช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้พิการผู้สูงอายุและด้อยโอกาสให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขตามนโยบายทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ ต่อที่กิจกรรมสำหรับน้องนักเรียนนะคะมณฑลทหารบกที่ 33 ได้มอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาพร้อมได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันแบ่งปันสุขให้แก่น้องนักเรียนในถิ่นทุรกันดารห่างไกลในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 33 นำถุงยางชีพเพื่อการศึกษาประกอบด้วยอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนชุดนักเรียนรองเท้าและหนังสือเรียนไปมอบให้กับเด็กนักเรียนด้อยโอกาสที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่โรงเรียนบ้านห่างหลวงตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมทั้งจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่เด็กๆได้รับประทานอย่างอร็ดอร่อยค่ะสำหรับโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษาถือเป็นหนึ่งในนโยบายของกองทัพบกที่ให้หน่วยทหารในพื้นที่เป็นสื่อกลางในการรับบริจาคตำราเรียนหนังสือและอุปกรณ์การเรียนที่เป็นประโยชน์นำไปมอบให้กับเยาวชนที่ขาดแคลนในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารเพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่ผู้เป็นอนาคตของชาติและช่วยเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขวางยิ่งขึ้นค่ะ ทหารยังเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสนะคะล่าสุดทหารกองร้อยทหารพรานที่ 2004 ได้อำนวยความสะดวกนำส่งผู้ป่วยจิตเวชไปรับการรักษาค่ะ ที่จังหวัดปัตตานีร้อยตรีอารัญชัยดวงสอนยารองผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 2004 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 ได้รับการประสานจากผู้นำชุมชนให้เข้าการช่วยเหลือนางแมแยกาเซ้งที่มีบุตรชายเป็นผู้ป่วยด้วยอาการทางจิตเวชอาศัยอยู่ที่บ้านเกาะบาตอตำบลเมาะมาวีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีบ่อยครั้งก็จะมีอาการคุ้มคลั่งทำให้เกิดความหวาดระแวงของคนในชุมชนซึ่งนางแมแยกาเซ้งอาศัยอยู่กับบุตรเพียงลำพังและด้วยความแก่ชราทำให้ไม่สามารถนำบุตรเข้ารับการบำบัดรักษาได้ค่ะจึงได้ประสานทางผู้นำชุมชนขอความช่วยเหลือจากหน่วยทหารในพื้นที่ในการนำตัวบุตรชายไปเข้ารับการบำบัดรักษาเพื่อกลับมาใช้ชีวิตตามปกติและลดความหวาดระแวงของคนในชุมชนซึ่งลูกชายก็ได้ทำร้ายร่างกายแม่เนื่องจากมีอาการป่วยทางจิตเวชหน่วยจึงได้ร่วมกับผู้นำชุมชนนำตัวส่งโรงพยาบาลยะลาเพื่อรักษาอาการจิตเวชต่อไปค่ะ นอกจากนี้ร้อยเอกพรหมาจันทวานผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 2010 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 ได้นำกำลังพลเข้าช่วยเหลือเคลื่อนย้ายสิ่งของและแปลงผักออร์แกนิกจากกลุ่มแม่บ้านชุมชนบ้านสนอตำบลสนออำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีไปยังสถานที่ตั้งใหม่จากการร้องขอความช่วยเหลือจากนางสาวศรีติมารยามประดู่ประธานกลุ่มแม่บ้านโดยสนับสนุนกำลังพลในการขนย้ายและยานพาหนะเพื่ออำนวยความสะดวกนอกจากนี้ยังอุดหนุนเมี่ยงพอคำซึ่งเป็นสินค้าของดีประจำตำบลสนอของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเป็นการช่วยกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนและพัฒนาความสัมพันธ์สร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มสตรีในพื้นที่ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะกองทัพบกได้เปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 ซึ่งขณะนี้มียอดผู้สมัครแล้ว 2,484 นายค่ะ จากข้อมูลจากเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ของกองทัพบกได้เผยแพร่ข้อมูลการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 ยอดรับสมัครณวันที่ 22 กันยายน 2566 พบว่ามีผู้สนใจสมัครแล้วทั้งสิ้น 2,484 นายจากจำนวนที่รับสมัครทั้งสิ้น 28,971 นาย โดยแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว 17 นาย กองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว 2,571 นาย กองทัพเรือมีผู้สมัครแล้ว 55 นาย และกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว 82 นายค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ซึ่งผู้สมัครสามารถเลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้ และจะได้รับสิทธิค่าตอบแทน สวัสดิการสำหรับทหารกองประจำการทุกประการค่ะ อีกทั้งก่อนที่จะปลดประจำการ ก็จะได้รับการอบรมความรู้ทักษะวิชาชีพตามความสามารถและความถนัดของแต่ละคน เพื่อที่จะออกไปเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและมีคุณค่า เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป คุณผู้ชมคะและในวันนี้ทางศูนย์การกำลังสำรองก็มีตัวอย่างดีๆค่ะ ที่จะมาเชิญชวนชายไทยที่มีภูมิลำเนาทหาร อยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรี ที่มีอายุ 18-20 ปี หรือเกิดในปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 และเป็นผู้ที่ผ่านการตรวจเลือกทหารกองเกินแล้วไม่ถูกเข้ากองประจำการ ซึ่งมีอายุ 22-29 ปี เกิดปี 2538 ถึง 2545 สามารถเดินทางสมัครเป็นทหารออนไลน์
สวัสดีครับกับผมพลทหารนพวัฒน์ทิติโชคธีรพงศ์สังกัดศูนย์การกำลังสำรองครับ ปัจจุบันกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศกำลังเปิดรับสมัครชายไทย เข้ารับราชการทหารผ่านระบบออนไลน์ หรือเรียกว่าพลทหารออนไลน์ ผมจึงมาประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆ ได้ทราบถึงประโยชน์ของการสมัครเข้ารับราชการของทหาร ตามโครงการพลทหารออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสมัครเป็นพลทหารออนไลน์ของศูนย์การกำลังสำรองเหมือนผม ในช่วงแรกทางศูนย์การกำลังสำรอง ได้ฝึกพื้นฐานของทางทหาร เพื่อเสริมสร้างลักษณะทางทหาร และเสริมสร้างร่างกาย รวมถึงการสร้างบุคลิกภาพที่ดี โดยการดูแลจากผู้บังคับบัญชา และรุ่นพี่อย่างใกล้ชิด ที่ศูนย์การกำลังสำรองของผม ปฏิบัติหน้าที่ณกองร้อยบริการ มีหน้าที่สนับสนุนด้านการฝึก ศึกษากำลังพลสำรอง เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน เจ้าหน้าที่สัสดี และงานจิตอาสาช่วยเหลือประชาชน ซึ่งภารกิจที่ทำต่างจากหน่วยทหารทั่วไป ซึ่งเป็นการปฏิบัติด้านการศึกษา ศูนย์การกำลังสำรองได้ดูแลเรื่องสวัสดิการความเป็นอยู่ รวมทั้งคอยให้คำแนะนำด้านต่างๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือครอบครัว รวมไปถึงหน่วยยังได้มีการขยายโอกาสทางการศึกษา โดยส่งเสริมให้ศึกษากศน และการฝึกวิชาชีพ รวมทั้งการติวเสริม เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมาย โดยในปีนี้ได้เปิดรับสมัครผู้ที่มีคุณสมบัติตามที่ทางราชการกำหนด และเพิ่มทางเลือกให้ผู้สมัคร สามารถเลือกหน่วยทหารที่ตนเองประสงค์จะเข้าประจำการได้ โดยสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 สำหรับน้องๆที่สนใจโอกาสมาถึงแล้วครับ โดยน้องๆที่มีภูมิลำเนาทหารในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรีที่มีอายุ 18-20 ปี และผู้ที่ผ่านการตรวจเลือกทหารกองเกิน และไม่ถูกเข้ากองประจำการ ซึ่งมีอายุ 22-29 ปี สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ดังกล่าว หรือเดินทางมาสมัครเข้าเป็นพลทหารออนไลน์ได้ที่กองบัญชาการศูนย์การกำลังสำรอง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทางหน่วยยินดีให้ความช่วยเหลือ และแนะนำการสมัครให้กับน้องๆครับ โดยสามารถสอบถามได้ที่โทร 032-646-975 หรือติดต่อพันเอกวิทูลบัวน้ำอ้อม ผู้ประสานงาน โทร 089-610-3003 ครับ เป็นทหารได้ประสบการณ์ได้ประโยชน์มากกว่าที่น้องๆคิด แล้วเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในกองทัพบกกับศูนย์การกำลังสำรองนะครับ
วันนี้ในอดีต 22 กันยายน ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้ในอดีต 22 กันยายน 2510 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานนามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยแห่งแรกในภาคใต้ของประเทศไทย ตามพระนามฐานันดรศักดิ์ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก กรมหลวงสงขลานครินทร์ ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแด่การศึกษาแพทย์และการพยาบาลของไทย ต่อมามหาวิทยาลัยจึงถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของมหาวิทยาลัย โดยกำหนดให้เป็นวันสงขลานครินทร์ หมดเวลา We Are Soldiers แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุม และทีมงาน We Are Soldiers ทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ